ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ขาสลัดคลิปนี่ครับ ชมบรรยากาศช่วงเช้าๆครับเป็น ช่วงที่อากาศ เริ่ม เริ่มสิบ่ค่อยหนาวแล้วครับเริ่มสิบ่ค่อยหนาวแล้วนะครับในช่วงเช้าๆครับถือว่า อากาศกำลังดีเลยครับอากาศกำลังดีนะครับ มาตรวจงัวช่วงเช้าครับมาตรวจงัวช่วงเช้า ครับถือว่า อากาศเย็น นี่ครับ อืมกำลังกินนม กินนมครับ ชมบรรยากาศเลยครับนี่ นี่ครับหนา ใหญ่นี่แม่เพิ่นครับ เป็น ลูกผสมบีมาสเตอร์นะครับนี่ กำลังอยู่กับแม่เพิ่น นี่แข้งขาเพิ่นใหญ่ลำชิงโตเพิ่นครับนี่ โอ้อากาศเย็นนี่ ถ้าแผงว่ากับ หนาวอยู่เลยครับพอได้มา สังเกตเบิ่งตอนกลางคืนครับช่วงตอนกลางคืนมันก็หนาวว่าหน่อยยิ่งหนาวเลยครับนี่ แต่ว่าดีขึ้นแล้วครับอากาศเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับนี่ อากาศ นี่แหละ หน้าตาของลูกผสมบีมาสเตอร์ครับ หน้าสั่นหูสั่นนะครับ หน้าสั่นหูสั่นนี่ครับ ลำชิงเพิ่น นี่ครับหน้าสั่นๆนี่ครับ หูก็สั่นหน้าสั่นนี่ มักเล่นครับ ลำโตลำชิงเพิ่นครับ ท่าเพิ่นยืน นี่ครับยืนดีหนังหนาซายไง หนาครับนี่ ต่างข้อเพิ่น นี่ครับ เป็นตัวแรกนะครับที่ผมได้เอามาสมผสม อ่างัวบามันนะครับนี่ ของแม่สมหวังเป็นสายเอชเค นะครับ นี่แหละครับ ความหนาความย่นของเพิ่นครับ การเจริญเติบโตเร็วนะครับนี่ครับ เร็ว คือว่า ให้เนื้อหนังมาเร็วมาเต็มงานนะครับ เป็นงัวที่ แม่เพิ่นครับเป็นงัวเอ่อ น้ำนมดีครับน้ำนมแม่เพิ่นดีครับนี่ นี่ครับมาแข้งขาใหญ่นะครับนี่ น้ำนมดี อืม ไปแล้วครับนี่ นั่นนะครับ น้ำนมเพิ่น ลูก สองตัวแรกเพิ่นครับเป็นบามันลูกสาวนะครับ ใหญ่หนานะครับใหญ่ผมได้ผสม ไว้ออกมาครับสีโค้งทรงสร้างสูงใหญ่ นี่ก็เป็น ลูกผสมบีมัตตื้อครับนี่ไปแล้ว วันหน่อยสองตัวบรรยากาศช่วงเช้า อืม ดูแบบนี้แหละครับ นี่บรรยากาศช่วงเช้าๆครับเป็นเป็น ลูกผสมที่ เห็นได้ชัดเจนเลยครับนี่ กับว่าสอง สายพันธุ์นี่ครับ ไปแล้ว โครงสร้างใหญ่ คือบามัน ความลึกหนาย่นคือลูกผสมบีมาสเตอร์นี่ครับโครงสร้างใหญ่ลูก สมบามันนะครับโครงสร้างสูงใหญ่ นี่ก็เป็น ลูกผสมบีมาสเตอร์นี่ครับ อืม ชมนี่ครับหนาหนาย่นย่น อืม อืมเห็นได้ชัดเจน มาหาลิน เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮ้านะครับตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่ก็เป็นฟางลงเก็บฟางผมครับนี่ อันจูได้อยู่ พันก็ก่อนครับพันสองพันสามนะครับผมเก็บฟางไว้ครับพัน สองพันสามนี่ครับ ออกเก็บฟาง ครับ เอาไว้ห่างเอาไว้ห่างจากคอกงัวนะครับ เอาไว้ห่างจากคอกนะครับนั่นคอกนะครับผมสแลมล้อมไว้อากาศหนาวต้องล้อมสแลมครับ อันนั้นก็เป็น โรงอาหารครับผมออกมายืนแบบนี้แหละครับผมบ่ได้เอางัวกินอยู่ในคอกนะครับ เอางัวออกมากินด้านนอกครับ ปล่อยออกมานะครับ เอาฟางเอาหญ้าใส่ไว้นะครับปล่อยเพิ่นออกมากินนะครับ ห่างกันครับผมทำไว้ให้ห่างกันเลยนะครับผมไม่ได้ทำไว้ติดกันครับ นี่ก็เป็นโล่งเก็บฟางนะครับนี่ นี่ครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ตุบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ